สี่คู่วันนี้แพทจัดไว้ให้แล้วครับผมหน้าช่องนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมพี่พี่มิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศไทยครับวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับผมแพทศรทองคำครับวันนี้มาพบกันในศึกONELumpineeที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับวันนี้สี่คู่จัดไปเลยครับผมเลิกสวดแล้วไปหวดกันเลยครับผมคู่แรกครับเป็นคู่ที่ห้าของรายการนะครับเป็นหน้าเจ้าเวโรนิก้าครับพบกับทางด้านเจ้าฟาซิก้าเวล่าครับคู่นี้แพทขอชอบไปทางด้านเจ้ามวยสาวจากประเทศเมียนมาครับมวยตัวนี้แข็งแกร่งแข็งแรงครับผมแพทติดตามมาทุกไฟต์นะครับชกดีนะก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับผมหมัดเท้าเข่าศอกมีหมดครับผมมีนับมีน็อกแน่นอนคู่นี้สายต่ำยัดไปเลยครับคู่ที่สองครับเป็นหน้าเจ้าทองพูน เอฟ เอ Group นะครับพบกับทางด้านเจ้ามังกรมุมเด็กเซียนครับคู่นี้มาแก้มือกันนะครับแต่วันนี้นะครับแพทชอบไปทางด้านเจ้ามุมแดงเลยครับผมทองพูน เอฟ เอ Group ครับย้ำแค้นย้ำชัยไปเลยครับมวยตัวนี้ครับผมหมัดศอกอันตรายครับผมขุนศอกดับวิญญาณนะก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมก็แข็งแกร่งแข็งแรงมากเลยนะครับผมโคตรเก่งเลยมวยตัวนี้ครับแพทมองว่าย้ำแค้นย้ำชัยได้แน่นอนครับคู่ที่สามวันนี้ครับเป็นหน้าเจ้าดิมิลีเมซิคอฟนะครับพบกับทางด้านเจ้าเต็งหนึ่งไฟเทคครับคู่นี้เป็นคู่รองประจำรายการนะครับคู่นี้ครับแพทขอชอบไปทางหน้าเจ้ามุมแดงเลยครับผมดิมิลีเมซิคอฟครับมวยจากประเทศรัสเซียครับโคตรหนักโคตรแรงเลยครับผมมวยตัวนี้นะครับฝีมือจัดจ้านครับผมเดินบี้เดินบทนะครับขอแค่โดนครับผมหมัดเดียวมีนับมีน็อกแน่นอนนะครับผมคู่นี้สายต่ำครับผมกินเต็มแน่นอนครับส่วนคู่ที่สี่ครับผมเป็นคู่เอกนำรายการอย่างทางด้านเจ้ากองศึกแฟร์เทคครับพบกับทางด้านเจ้าลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับวันนี้แพทมองว่าความได้เปรียบนะครับผมตกไปอยู่ที่มวยพี่มากกว่าครับผมลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับแพทชอบมากเลยครับผมมวยตัวนี้โคตรมวยเลยนะครับผมโคตรมวยดีๆตัวหนึ่งเลยครับแข็งแกร่งแข็งแรงมากครับผมไล่พ่ายมาหลายไฟต์ติดๆกันแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมาชกในวันครั้งแรกนะครับผมทำได้ดีแน่นอนครับ confirm ครับผมฟันธงเลยครับผมลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับฝากกันไปด้วยนะครับผมสี่คู่วันนี้ชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนครับไม่ต้องคิดเยอะครับผมอย่าไปคิดให้มันหนักหัวครับแล้วก็สำหรับแฟนมวยท่านใดครับผมสนใจนะครับผมเข้าบ้านสีเขียวนะครับผมครบจบในวงจรนี้เลยครับผมหน้าโปรไฟล์เลยครับผมบอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบเลยครับผมหน้าช่องนะครับผมหลังบ้านหวานฉ่ำกว่านี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับผมเฮงๆรวยๆนะครับผมรับทรัพย์รับโชคกันทุกท่านครับรับทรัพย์รับโชคกันทุกท่านครับสำหรับวันนี้แพทขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ